วันนี้ครับ อี พี นี้พิเศษสุดๆ
สำหรับคนที่อยากจะออกรถ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบอล MT RIDER ครับ
ล็อต MT RIDER ครับ
วันนี้ครับ อี พี นี้พิเศษสุดๆ
สำหรับคนที่อยากจะออกรถนะครับแต่วันนี้นะครับพี่บอลผมบอกเลยว่าผมเป็นคนที่อยากออกคันนี้มานานแล้ว
อืม ก่อนที่จะมีคันล่าสุดตอนนี้อยู่
โอ้คันนี้จริงๆนะเป็นคันที่ผมเล็งไว้เลยแอบชอบแอบรักเลยวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลิกงามยามดีวันนี้ขอมาเทสเลย
อ่า เรามีโอกาสนะครับเรามาที่พรนุภาพ
โอ้โห
เพชรบุรี
ไกลจัง
ได้โอกาสจากเฮียต้อยครับนี่เชิญพี่ต้อยคร่
นี สวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บโอ้โหผู้บริหารผู้บริหารที่นี่เลยนะครับ
นี่ครับโอ้โหเจ้าของเลยครับนี่
อ่า แล้วพอดีได้รับเกียรติจากพี่ต้อยละให้มา
ครับผม
ลองคันนี้ครับคือ
X-ADV ครับ
แอ
อ่าแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าขี่ยังไง
ใช่ครับ
ขี่ไม่เป็นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องได้ข้อมูลจากต้อยนิดนึงก่อนขึ้นขี่ครับ
ครับ อ่า
ครับผม
ก็ X-ADV เป็นรถ Honda อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่
ครับ
Adventure
ครับ
หลายท่านชอบแล้วก็ขี่ง่ายสะดวกนะครับวันนี้เองผมก็อยากแนะนำว่า
อุ้ย
X-ADV เรา เป็นรถที่อะไร ทั้งชายหญิงขี่ได้สนุกสนานนะครับ
อ๋อผู้หญิงก็ขี่ได้
เป็นเป็น touring ป่ะครับ
ค่อนข้างก็
เออจริงๆ
ได้
Adventure
Adventure กึ่ง
เอลเจอร์นะอ๋อ
อ่า
touring
โอเคโอเค
Adventure บอลได้ข่าวว่ามันกำลังจะเปิดตัวใหม่แล้ว
ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยเราอยากลองตัวนี้ก่อน
อ่า
อ่าว่ามันจะยังไงมั่งอ่าคราวนี้ไม่เคยขับมาเลย
ครับ
วันนี้จะให้ทางพี่ล็อตเนี่ยขับ
ครับ
ก็เลยอยากรู้ว่าต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับก็เดี๋ยวให้
ช่าง
ช่าง
อ่
โอเค
มือโปรชั้นหนึ่งของเรานะครับเป็นทีม
า
นี่
งานแข่งของพรนุภาพ
อ่า
โอ้โห
ไปบุรีรัมย์ที่กี่ครั้งก็ต้องเจอคนนี้ครับ
เอ้ย
เฮ้ย
ช่างทีครับ
เอ้
โอ้
ย
สวัสดีครับ
นี่เป็นนักนักแข่งเลยเหรอ
อันนี้เป็นช่าง
เป็นช่าง
เอาโถโห
เป็น
ช่างในทีมแข่งช่างในทีมแข่ง
ตกใจช่างในทีมแข่ง
หรือว่าเป็นส่วนส่วนสำคัญ
พูดง่าย พูดง่ายว่าพรนุภาพเนี่ยมีทีมแข่งด้วยนะครับ
อ่าติดตามด้วยนะครับอย่าลืมติดตาม
บอกเลยว่าดังมากแล้วก็คราวนี้มีมีนักแข่งที่แบบมีชื่อเสียงด้วยอ่าใครครับพี่
อ่า
จอนนี่อันวา
เอ้
อ่
ยโอ้โหไม่
อยู่ในสังกัดทีมแข่งของเราครับ
อ่
ไม่
พร้อมกับรถ
า
ซี บี อาร์ พัน Triple R
อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยว่ารถของจอนนี่นี่เขาคือยังไงบ้างแรงยังไงอะแต่วัน
รายละเอียดอ่า อ่า อ่าอันนั้นอีก อี พี หนึ่ง
อีพีหนึ่ง
อี พี นี้เราลุยคันนี้ก่อนเลย
เออโอเคครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญพี่ช่างครับ
ได้ครับ อันนี้ก็หลักๆก็ดูที่รีโมทกันครับ ครับผมรีโมทนะครับ มันจะมีเอ่อไฟอะครับ เป็นสีเขียว สีเขียวคือเชื่อมต่ออยู่ครับ
ครับ
อืม
แต่ถ้ามันเป็นสีแดงครับ มันจะไม่เชื่อมต่อนะครับ
ครับ
ทุกครั้งเราก็ต้องเชื่อมต่อก่อนครับ
ครับ
แล้วก็รัศมีการทำงานของรีโมทกับตัวรถ
อ่า
สองเมตรรอบตัวรถนะครับ
ครับ
อันนี้เปิดเขียวแล้วครับ อ่าแล้วก็มากดที่สวิตช์เนี่ยครับ
อ่า ปึ๊บ
ครับ มีไฟตรงนี้มันก็สามารถบิดได้เลยครับ
อ่า
อ่าครับ
อันอันนี้เราปิดรีโมทได้ไหมแบบ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ปิดอันเนี้ยได้ไหมแบบปิดไม่ได้
ไม่ได้ครับ ใช่ครับ มันต้องเชื่อมต่อ มันต้อง connect กันอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ครับ อ่าล็อก เปิดไปล็อกแรกครับ มันจะเป็นที่เปิดเบาะครับ
อ่า
นะครับ อันนี้ set กับ fuel ครับ
เติมน้ำมัน
ใช่ครับ
ครับผมอ๋อ
ถ้าเป็นตำแหน่งอื่นก็ไม่สามารถเปิดได้
โอเค
ใช่ครับ
ต้องหมุนมาที่ตรงกลางนี้
ใช่ครับตำแหน่งต่อไปก็ตำแหน่ง
ครับ
on เลยครับ
ต้องกดทีนึงก่อนปุ๊บแล้วบิด
ถ้าถ้ามันดับไปแล้ว ทุกครั้งที่เราจะบิดอะครับ เราต้องกดก่อนนะครับ
ครับ โอเค
ใช่ครับ แล้วก็บิด นี่ on แล้วครับ
อ๋อโอเค
on ปุ๊บมันก็เป็นเกียร์ว่างอยู่แล้ว
ครับ
ทุกครั้งที่เราเปิดปิดก็จะเป็นเกียร์ว่างหมดเลยครับผมเอ่อตำแหน่งสวิตช์
ครับ
run นะครับ off run
อ่า
กดมาด้านล่างนะครับแล้วก็กดสวิตช์สตาร์ท
ครับ อ่า
อ่าครับ
X-ADV เนี่ยเป็นออโต้ใช่ไหมครับ
อ่าเขาเรียก ดี ซี ที ครับ
ดี ซี ที นะครับ ดี ซี ที คราวนี้ก็บอกเลยว่า ดี ซี ที เนี่ยมันก็จะแตกต่างกับออโต้ทั่วไปยังไงบ้างอะ
ใช่ ก็เป็นเกียร์เลยครับ มันก็เป็น
เป็นเกียร์
มันเกียร์เหมือนรถ manual เลยครับแต่
อ๋อ
เอ่อไม่จำเป็นต้องกำคลัตช์และอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
มันก็มีคลัตช์คู่อะไรเงี้ย
ก็คือไม่เหมือน Burgman ที่ Burgman เนี่ยบิดได้เลยแต่อันเนี้ยต้องเข้าเข้า
อ่า
D ก่อน
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนรถรถยนต์เกียร์ออโต้
อ๋อ อ่
อ่าครับ
อ่ามีมีตัว
า
ใช่
N นะแล้วเข้า D
อ่ามันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบเตอร์เลย
มี D มี S แล้วก็มี manual
โอเค
manual ก็ shift บวกลบได้ครับผม
ครับ โอเค
ครับ
อ่าครับ
ก็เอ่อการขับขี่ก็จะมีพวกระบบ <coughs> traction control เข้ามาครับ มันมีสองระดับครับ
traction ครับ
แล้วก็สามารถปิด traction ได้
ปิด traction ก็วิ่งได้
ใช่ครับ
คำว่า traction หมายความว่าเป็นการควบคุมรถ
ใช่ครับ เอ่อไม่ให้มันลื่นเท่าไหร่ครับ
อ่า
ไม่ให้เสียการ
ใช่ ถ้าถ้าเราเดินคันเร่งหนักๆ
อ่า อ่า
อ่า
อ่าครับ
อ๋อโอเค
โดยโดย โดยที่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหน
ครับ
นะครับ เราสามารถปรับได้สองระดับ
อ่าโอเคโอเค
ใช่ครับ
ก็คือง่ายๆคือถ้าสเปคลึกๆเนี่ย ช่องอื่นมีเยอะ
อ่าครับ
ไปช่องอื่นได้เดี๋ยวลองดูช่องข้อมูลเอาแต่อันเนี้ยให้พี่ล็อตเนี่ยลองขี่ดู
ครับ ก็จริงๆแล้วอ่ะที่ขับ Burgman อยู่ก็ถือว่าดีนะชอบแต่ว่าเนี่ย Burgman เนี่ยเครื่องหกร้อยห้าสิบ
อ่า
แล้ววันนี้เราต้องการจะหนึ่งก็คือเหตุผลหนึ่งคือ up ซี ซี ไงพี่
อ่า
อ่าครับ
up ซี ซี แล้วก็ Burgman จริงก็เป็นรถที่สบายนุ่ม
ครับ
แต่เราก็อยากจะเอา
เป็นรถที่ดีครับเป็นรถที่ดี
เราก็อยากอันที่ไม่หวือหวาอ่าเพิ่มความแรงดูจากเสียงเนี่ย
แต่เราไม่รู้นะว่าเขาแรงจริงหรือเปล่าเราไม่รู้นะเราอยากลองสมรรถนะจริงๆวันนี้อยากดูเลยว่าสมรรถนะเขาถึงที่พี่รถเนี่ยต้องการไหม
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขี่ต้องศึกษา
อ่า
traction อะไรอย่างนี้ก่อน
ใช่ครับเพราะว่ามันมันมันเกี่ยวกับความปลอดภัยอยู่แล้ว
อ่ายังไง โอเค
เราควรจะต้องรู้
อันนี้คือต้องรู้
อ่ะมันเป็นรู้สึกมันมีสามโหมด
ใช่ครับ
ต้องรู้ต้องรู้โอเค
ครับแล้วก็ก็ระบบเกียร์ครับหลักๆก็มีมี auto กับ manual ตรงนี้
ออโต้กับ manual
ใช่ เราเลือกตรงนี้
อ่า
อ่า
ถ้ามือขับขับอยู่เป็นออโต้แล้วมือไปโดนกึกทำไงอ่ะ เป็น manual อะ
ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ต้อง
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนที่เราวิ่งณตอนที่เราวิ่งมันอยู่ในเกียร์อยู่แล้ว
เกียร์อะไร
มันจะโชว์ตรงนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ
เราก็แค่กดขึ้นขึ้นลงลง
ใช่ อ่าครับ
แล้วแต่เรา
ใช่ครับ
หรือถ้าเราขับ manual อยู่อ่าขี้เกียจแล้วกดเป็นอีกทีหนึ่ง auto ได้ป่ะ
ได้เลยครับ
อ๋อ ดีมาก
อ๋อนี่กดกดก็คือเป็น manual อ่าเราเราดับก่อนนะอ่ะ
ครับ
อืม
อ่ะพี่บอลดับมา อ๋อคุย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  อ่ะปิดปิดอ่ะคันนี้กดปุ๊บ manual โอเค
ครับ
auto ก็คือโอเคขับยาว
ใช่ เอ่อ auto มันมีสองโหมดอีก
อ๋อ
มี D
ฮะ
สอง
โหมดกับ S โหมด
S โหมดคืออะไรพี่
สปอร์ตเหรอ
ใช่ครับ
อ๋
สปอร์ตอ่ะ
ใช่
อ
เอาสปอร์ตก่อนพี่
อ่าพี่สมมติว่าพี่ เป็น N อยู่แล้ว
อ่า
อ่าพี่ใส่ D ปุ๊บมันก็ขึ้น
อ่า
D ตรงนี้แล้ว
โอเคดีตรงนี้
มันก็จะโชว์ที่
ครับ
อ่าหน้าจออยู่แล้วแล้วก็กดไปอีกครั้งก็จะเป็น
ครับ
S โหมด
อ่าฮะ
นะครับอัตราเร่งก็สามารถ
ดันตรงนี้ดันตรงนี้ดันตรงนี้อ่าไหนไหนกล้องมาตรงนี้หน่อยครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับปุ่มปุ่ม
ใช่ครับ
เดี๋ยวครับ
แต่ตอนนี้เก็บปุ๊บอันนี้ปุ๊บเลยอ่
ใช่ครับ
อื
า
ม
อ่า N ก็วิ่งธรรมดาไป
ครับ
ยาวๆได้
ดีดีครับ
ดีดีดี
เอาดีดีโอเค N มันจอดนี่หว่า
เอ็นว่าง
ใช่ครับ
โอเค แล้ว S อะ S
S ก็กดไปอีกทีหนึ่งก็เป็น S เลย
มันจะเป็นยังไงมันต่างกันยังไง
มันก็ซิ่งกว่าเดิมอยู่แล้วครับ
คือซิ่งหมายความว่ามันจะแบบ
คือม้ามาเพิ่ม
เออมันก็อัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ารอบเครื่องมันก็จะลากได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ก็ อัตราทดเกียร์ก็จะมากขึ้นนะ
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
ปืดไปอีก
คือสามารถสามารถเริ่ม
อ่า
S ตั้งแต่แรกเลยปะ ได้ไหม
เอาอยู่ที่เราได้ครับเราก็สมมติว่าเราใส่ทีแรกมันเป็น D อยู่แล้ว
อ่า
เอาวิ่งไปนิดนึงเป็น
เบิ้ลเลย
S เลย
อ่
เอาได้
อ่าครับทีนี้มันก็โอ้โหซิ่งมาเลยทีนี้
า
แต่หมายผมหมายถึงว่าเปิดเปิดมาปุ๊บ
ก็คือก็คือ มัน
S ตั้งแต่แรกเลยได้ไหม
อ่า
ไม่ได้พี่มันต้องเป็น D ก่อนอยู่แล้ว
อ๋อตอนดีก่อน
ก็คือต้องเข้าดีก่อนแล้วก็ก็เบิ้ล
ใช่เราต้องไปเลือก
อ๋อ
อีกทีหนึ่งเพื่อเป็น S
ใช่
โอเคได้ครับโอเครู้เรื่อง
อ่าก็คือระหว่างตอนขี่อยู่ก็เบิ้ลได้เลย
โอ
ใช่ครับ
อ่า
เคโอเค ครับ
อยากเปลี่ยนตอนไหนได้เลย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องเข้าต้องเข้าดีก่อน
โอเคครับอะไรนะอันนี้คือโหมด
อ่า อ๋อยังมียังมี
มีโหมดนี้มี traction ก่อนเดี๋ยว traction เป็นไงบ้างพี่มีกี่
ใช่ครับ
traction ก็ปิดกับเปิดใช่ไหม
อัน
มีมีสามเอ่อถ้าเปิดมีสองระดับครับ
อ่า
มากกับน้อยแล้วก็ปิดครับ
อ๋อ traction มีปิดเปิด
จะต้อง
มากน้อย
ต้องเปิดไหมทุกครั้งต้องเปิดไหม
ใช่ครับ มันอยู่ที่เอ่อ ผู้ใช้มากกว่าอยู่ที่ user มากกว่าครับว่าสามารถคุมรถได้ขนาดไหน
เอาสมมติเริ่มเริ่มแบบผมเลยไม่ไม่เคยใช้
อ๋อเปิดไว้ดีกว่าอยู่แล้วครับ
อ่า traction ไหนอันแรกพี่
ก็เราลองที่ว่ามันทำงานเยอะที่สุดเลยพี่
อ้าวรถรถเบิร์กแมนไม่มีเหรอพี่
traction ไม่มีครับ
โอ้นี่แหละ
มีแต่ มีแต่ power เลยขึ้นเขา
อ๋อแล้วแต่ traction เนี่ยคือระบบที่มันใหม่แล้วนะแปลว่าเบิร์กแมนนี่อาจจะยังไม่มีระบบนี้เข้ามา
อ่าครับ เพราะจริงๆแล้วผมว่ารถสมัยนี้มันต้องมีเวลาครับ
อ่านี่คือนี่คือจริงๆมันเป็นพื้นฐานแล้วอ่ะ
อันนั้นเขาอันนั้นเขาเน้นสบาย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เน้นนุ่มนวลเออเน้นแบบปลอดภัยสบายๆไม่ได้เน้นแรงอ่าใช่คือแบบสบาย
อ่าไม่ไม่ได้เน้นแบบแรงอ่าอันเนี้ย อันนี้เขาจะแรงเลยก็ต้องมี traction ควบคุม
ๆอ่ะ traction เปิดตรงไหนพี่
Traction ก็ตรงนี้มันเปิดมันคือตอนนี้กันครับ
อ่ะสตาร์ทสตาร์ทได้ไหม
ต้องสตาร์ทก่อนครับ
อ่ะสตาร์ท
อ่ะสตาร์ท
ใช่
สตาร์ทอันนี้
run ก่อนครับ
run ปุ๊บกดสตาร์ทขึ้นทันทีโดยไม่ต้องกำเบรกแล้วคราวนี้
ไม่ต้องแล้วครับ
โอเคคราวนี้ไม่ต้องกำเบรกอ่ะเราอันนี้คือตัวนี้ traction
อันนี้คือ traction อ่า
ใช่ครับ
อ่ะกดตรงไหนพี่
กดตรงนี้ข้างบนเลยครับมันจะเลือกอ่าถ้ากดไปอีกหนึ่งครั้งมันก็ลดระดับ
โอเค
อ๋อก็คือนี่นี่คือ นี่คือเปิดอยู่แล้วก็เริ่มเป็นเป็น
ใช่ใช่ครับ
volume เมา
ใช่
อ่า
เป็น volume เมาอ่า
ครับ ต้องการปิดก็กดแช่เลยครับ
กดแช่
ใช่ มันจะขึ้นตรงนี้เลย
โอเค
ก็หายไปเลย
ยกเลิก
อ่า
แต่ทุกครั้งนะครับ ผมบอกก่อนว่าทุกครั้งที่เราปิดแล้ว
อ่า
เราเปิดปิด on ใหม่ มันก็จะเป็น on ตลอด
อ๋อ
ก็คือเขาเข้าระบบเริ่ม
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้า
ค่าเริ่มต้นเขา
traction ตั้งแต่แรกจะเปิดปิดอะไรมันจะเข้าตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับ
โอเคนั้นแล้วผมกดแรกเริ่มต้องกดเลยทีนึง
กดแช่ครับ
ปิดกดแช่กดแช่เปิดออกมา
กดแช่ทีนึง
อ่า
อ่าแล้วเรากดที่เลขหนึ่งพอ
อ่าครับ
ก็ก็อยู่ที่ว่าพี่เนี่ย กลัวขนาดไหนอ่ะจริงๆใช่ไหมมันอยู่ที่การคุมรถอะว่าพี่อยากให้คุมรถมากน้อยแค่ไหน
ถ้า traction มากก็คือว่าคุมรถมาก
traction มากคือ
ก็คือ
ระบบมันทำงานเยอะ
เยอะมันก็จะอืด
ถ้าถ้า
อ๋อ
อ่า
ถ้ามันเร่งแล้วมันมันสไลด์เยอะๆ มันก็จะตัดดืดๆไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มันก็จะไม่มันเอา
อ่าครับ
การลื่นการลื่น
ง่ายๆอ่าอ่ามันจะ
ใช่
โอเคเข้าใจรู้เรื่องละ
ไม่มันอ่า อ่า
โอเค
อ่า แล้วมันมีอีกอย่างครับ มันมี G sensor
G sensor
คือ
คือกันยก
การยก
อ๋อการยกล้อใช่ไหม
ใช่
T sensor เหรอ
G ครับ G sensor
G sensor
G sensor อ่า
ตรงนี้ครับ
โอ้โหปุ่มลับมากเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
การยกล้อคือการล้อ
ถ้าเราเบรกเราเบรกหนักๆอะไรเงี้ยครับ
ล้อ อ่า อ๋อ
แล้วเราต้องกดไหม
มันมันเปิดให้อยู่แล้วครับระบบครับ
อ๋ออันนี้คือไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย
ใช่แต่ปิดได้ไงครับ
ออโต้
คือเขาปิดได้ก็คือถ้าพี่อยากยกล้อพี่ก็ปิด
เปิดปิดได้
อ้าว
ตอนเราเบรกหนักๆอย่างเงี้ยมันก็จะยกประมาณเนี้ยครับ
อ่า
อ่างั้นเปิดไว้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยโอเคครับรู้เรื่อง
โอเค
โอเคก็มีถ้า standby ปุ๊บเนี่ย traction เริ่มแล้วโอเค
อ่า
ครับ
N นี่คือบิดยังไงก็ไม่ไปจนกว่าจะเข้าโหมด D นะครับและนี้
ใช่ เอ บี เอส
เอ บี เอส ทำงานเรียบร้อยโอเคพร้อมขับได้เลยอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
ครับผมใช่ครับ
โอเคบิดและเบรกบิดและเบรกแค่นั้นพอ อ่าโอเค
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะลุยอันนี้ผมบอกถามก่อนว่า มันสามารถลุยดินได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ในระดับหนึ่งหรือว่า
ระดับหนึ่งเลยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะลุยลุยสนามดินด้วยพี่
ถามถามน้ำหนักนิดนึงคือคันนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยพโลครับ
ร้อยกว่าโลร้อยหกสิบได้ไหม
เบานะ
เอ่อทีนี้
สเปคลึกนิดเดียวอ่า
ไม่แน่ใจ
เราพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมานั่ง
ลึกๆต้องดูอีกทีครับพอดีจำไม่ค่อยได้ครับ
อ่า
เออแต่ว่าคิดว่าน่าจะเบานะเบากว่าเบิร์กแมนแน่ๆเพราะดูทรง
แน่แน่นอนพี่แน่นอน
ทรงเรียวมากเลย
ใช่
แล้วก็ที่ชอบคือเสียงของเขา
เราเราครับ
ทำไมอ่ะคือ
สองสูบใช่ไหม
สองสูบ นี่ท่อเดิมดังอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวผมซื้อปุ๊บพี่เปลี่ยนท่อให้ผมเลยนะ เอาดังกว่านี้
ไม่ได้ครับที่ที่ที่สูบเขาห้าม
เอาเหรอ
มันไปชดเขา
โหไม่ซิ่งเลย
อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่าทีหลังใช่ไหมอ่
ได้พี่
โอเคได้
าโอเควันนี้ต้องขอบคุณพี่
ชื่อทีครับช่างทีครับ
พี่ ช่างทีนะพี่ทีนะยังไงติดตามช่างทีได้ทางที่สนามแข่งในทีมพรนุภาพนะครับใช่ไหม
ช่างทีอ่ะช่างที อ่า
อ่า
Honda Big Wing หัวหิน Racing Team
อ่า Honda Big Wing หัวหิน Racing Team อ่าก็คือจากพรนุภาพนี่แหละอ่ายังไงติดตามพี่ก็ด้วยนะครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆ อ่าโอเคได้ครับ อ่ามือหนึ่ง
วันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปลุยกัน
โอเค
ไปเดี๋ยวเจอกันครับ
ไปเลยครับ
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me, telling me things about rap, talking the truth and then stabbing my back, they will knock me off track, no, no. Too many things have been building.
โอ้ย สุดยอดจริงเลยครับ X-ADV นี่โหบอกเลยว่าความมันนี่ใช้ได้เลยนะครับสำหรับเครื่องที่แบบว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็มี option เยอะ แล้วก็คือบิดขึ้นเร็วมากเลย แบบจนน่าตกใจนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่ารถค่อนข้างแรง แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็ไม่ได้ขับเร็วมากนะครับ เอาแบบพอประมาณแล้วก็ แล้วก็ได้ลุยกับแบบทางขรุขระด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ แน่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีมีมี safety หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ เรื่องของเอาขาตั้งลง แล้วก็เป็นเครื่องเป็นตัว N เลย แล้วก็วันนี้เราก็ลองโหมด auto ด้วย แล้วก็โหมดแบบ manual เข้าเกียร์แบบ ขึ้นขึ้นลงลงนิ้วสัมผัสก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ก็รู้สึกชอบเลยชอบชอบชอบนะครับ อ่า อี พี นี้นะครับสำหรับวันนี้ ผมเองนะครับได้มาลองรถ X-ADV แล้วนะครับ จริงๆก็อย่างที่บอกตอนแรกว่าค่อนข้างชอบรถแบบนี้อยู่แล้วนะหนึ่งก็คือเป็นคนที่ขับรถออโต้อยู่แล้ว คราวนี้ก็อยากขยับในเรื่องของ ซี ซี ขึ้น แล้วก็ความมันความกระชาก ความแรงอะไรเงี้ยครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกใหม่นะครับของผม วันนี้นะครับก็ขอปิดรายการ MT Rider นะครับ ก็ติดตาม MT Rider ได้ที่ช่อง MT Rider นะครับ ตลอดเลยยังมีสาระดีๆเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เยอะแยะมากมาย วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ